ฝูงข้าทั้งหลายหากได้ประมาทคารวะด้วยกายาวจีมโนทวารในอิริยาบถทั้งสี่ บ่รู้แจ้งที่สันใดกระทำบ่ชอบผิดจากขอบประเพณี แม่นว่ามีอเนกชาติสังสารชาติอันได้ประมาทแล้วบ่ได้สมมาตั้งแต่เก่าก็ดี ก็ขอองค์พระมุนีศรีสัมมาพุทธเจ้าเป็นเขาเป็นประธาน จงมีธรรมาเมตตาไพโพดลาลดโทษให้เหือหายกลายเป็นอโหสิกรรม ขออย่าได้เป็นนิวรธรรมกรรมมันจักเป็นบาป อันจะกำลาบห้ามเสียยังมรรคาคือว่าหนทาง อันจักไปสู่แห่งห้องนิรพานแก่ฝูงข้าพเจ้าทั้งหลาย สุขยาสุขยามทุกประการแท้ดีหลีก็ข้าเทอญ สุนันตุ ภนโต เย เทวา สังฆา สมาคตา ดูราเทพดาเจ้าทั้งหลาย อันยังยายอยู่ถูกหมู่ไม้ไผ่ผานอม ถูกหอมหวยและหิวเขา ถูกวังเวินและยันน้ำ ถูกแหลงลามและโพสี ทั้งเจดีย์และแก้วกูอันตั้งอยู่ในสวรรค์ เทพท่านทุกหมู่ เทพดาทุกที่มีนางเมขลาแม่ธรณีเจ้าผู้เป็นเก่าเป็นประธาน เทพดาทั้งหลายอันสถิตสถานอยู่ในที่นี้บัดนี้ ฝูงข้าทั้งหลาย ขออัญเชิญลงมารับเครื่องสักการะบูชานี้แก่ฝูงข้าพเจ้าทั้งหลาย อีกประการหนึ่งจงมาอานิยมสมพรในแก่ฝูงข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้ได้อยู่สวัสดี ให้เจ้ายืนยาวมั่นพันปีเป็นเขต หายจากทุกข์โศกโรคภัยสิ่งนานาอย่าได้มาบังเบียด และขอให้หลวงพ่อพระครูประวิตรสารกิจ หรือหลวงพ่อบุญแสนมหาปัญญู ให้มีอายุยืนมั่นเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของลูกของหลานของลูกเผิ้งลูกเทียนทุกตนทุกคนในวาระวันนี้ก็ข้าเทอญ